รายงานผลหลังจากการ เปลี่ยนชิประบบไฟแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่เร่งไฟใหม่ กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ชาร์จไฟกินกระแสไฟ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีการกินกระแสไฟอยู่นิดหน่อย ซึ่งสาเหตุ มาจากบอร์ด มีอาการช็อตนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้านำไปชาร์จไฟมาเกิน ห้า โวลต์นะครับ นี่นะฮะ จริงๆก็นานแล้วนะครับ ก็ควรจะตัด ที่ ศูนย์มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่าก็ไม่ ตัดนะครับ ก็พยายามใช้พลังงานเยอะอยู่ ในการชาร์จนะครับ ก็คือ สิบถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ทั้งๆที่ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ถอดสายชาร์จนะครับ อันนี้ก็ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติตามคลิปที่ การทดสอบครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราลงให้ดูนะครับ ทดสอบให้ดูว่า หนึ่งชั่วโมงสิบสี่นาทีนะครับ กินพลังงานที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ เครื่องตอนแรกที่ส่งมาก็คือ เปิดไม่ติดชาร์จไฟไม่เข้านะครับ สายชาร์จของลูกค้าเองก็ปกติดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหานะครับ ส่วนแบตเตอรี่ที่ไม่เร่งไฟตรงนี้ก็ ก็คือช่วง หนึ่งร้อยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะพลังงานจะลดเร็วนะครับ แต่หลังจากนั้นก็จะลดช้า ตามปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็เราก็ทดสอบให้ ให้ลูกค้าดูแล้วก็รายงานนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจรับหรือไม่รับนะครับ ก็ตรงนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของลูกค้านะครับ นี่นะฮะ พลังงานก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ แต่ก็พอหลังจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปนะครับ ก็จะลดช้าแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไหล่การ์มินนะครับ นำเข้า มาเปลี่ยนให้กับลูกค้าก็ขอบคุณมากครับ